Future ครับอยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับคุณมนต์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับทิศทางราคาทองคำเห็นยืนเหนือ 1,620 จุดได้นะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นฮะ
ค่ะสำหรับทองคำเองนะคะ ในช่วงประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มกลับขึ้นมาสามารถยืนเหนือระดับประมาณ 1,600 เหรียญได้นะคะ แต่ว่าก็ยังโดยรวมเนี่ยเรายังมองว่ายังอยู่ในกรอบอยู่นะคุณแสบ คือยังไม่ได้มองว่ากลับเป็นขาขึ้นทีเดียวเลย แต่คืออาจจะมีการซึมขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะคะ
ครับ
แต่ว่ายังไม่ใช่ขาขึ้น
ครับ
อืม
โดยที่กรอบในสัปดาห์นี้อาจจะมีการย่อตัว แต่การย่อตัวเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าระดับ 1,580 เหรียญนะคะ
ครับ
ส่วนสูงสุดด้านบนเนี่ยเราคาดว่าน่าจะได้เห็นใกล้ๆ
ครับ
1,650 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ แล้วก็
อืม
สาเหตุหลักเนี่ยมาจากตั้งแต่ช่วงประมาณปลายสัปดาห์ที่แล้วเองนะคะ ก็คือว่าเริ่มกองทุนใหญ่ๆต่างๆเข้ามาซื้อทองคำสะสมเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น ETF เองก็ตาม หรือว่าอย่างกองทุนของพอสันเองก็ตาม
อืม
ที่ล่าสุดพอสันก็ออกมาให้ข่าวว่าเนี่ยก็ได้มีการเริ่มเก็บสะสมทองคำเพิ่มขึ้นมาแล้ว
อ่า
เพราะว่ามองว่าในช่วงไตรมาสหน้า
อืม
ของปีนี้ราคาทองคำเองน่าจะมีโอกาสในการปรับขึ้น แล้วก็ประกอบกับในช่วงไตรมาส 3ที่ผ่านมาราคาทองคำเองก็มีการปรับตัวลดลงมาต่ำกว่าระดับประมาณ 1,600 เหรียญด้วยซึ่งช่วงที่ผ่านมาถ้าต่ำ
อืม
1,600 เมื่อไหร่เนี่ยเลเวลประมาณสัก 1,580 1,590 ก็จะมีกลุ่มพวกธนาคารกลางต่างๆเข้ามาทยอยซื้ออย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ
ครับ
คุณมนต์ครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยจะมองได้ไหมฮะว่า 1,580 ไม่น่าที่จะหลุด
มองว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะคะ
อืม
คือจริงๆก็เริ่มแนะนำให้อาจจะให้เริ่มสะสมบางส่วนได้นะคะ
อืม
ในตัวของทองคำเองถ้าต่ำกว่าระดับประมาณ 1,600 เหรียญ แต่ว่ายังแนะนำว่าถ้าขึ้นไปเนี่ยยังแนะนำให้ขายแถวๆระดับประมาณ 1,640 เหรียญ จนกว่าจะสามารถราคาทองคำจะสามารถยืนเหนือ 1,640 เหรียญได้ ถึงจะเป็นในลักษณะของถือยาว แต่ว่าถ้ายังไม่สามารถยืนเหนือ
อืม
1,640 เหรียญได้นะคะราคาทองคำเองเราก็ยังมองว่ายังจะคงซื้อขายตามกรอบอยู่
ครับ
ซึ่งก็เป็นในลักษณะนี้มาในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ดูเหมือนว่าราคาทองคำนี่จะไซด์เวย์เป็นอย่างเงี้ยมาพอหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับจุดไหนจะเป็นจุดบ่งบอกครับว่าทองคำจะแรลลี่ขึ้นไปหรือว่าจะร่วงลงมาฮะ
ใช่ค่ะ ต้องทะลุระดับประมาณ 1,640 เหรียญค่ะ ถึงจะมองได้ว่ากลับเป็นขาขึ้น
อืม
แต่ว่าโดยค่ะ
ต้องแกร่งด้วยใช่ไหมฮะ
1,640 ใช่ค่ะแต่ว่าโดยรวมนะคะ
ครับครับ
ก็เรายังค่อนข้างให้น้ำหนักในการที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นมากกว่านะคะ แต่ว่าอย่างล่าสุดเองนะคุณแสบก็มีตัวเลขออกมาจากสมาพันธ์ทองคำโลก
อืม
หรือว่าตัว World Gold Council ออกมานะคะ บอกว่า
ยังไงฮะ
ในช่วงไตรมาส 2 ของปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามีปริมาณการซื้อทองคำของกลุ่มที่เป็น กลุ่มประเทศจีนกับประเทศอินเดียเนี่ยถือว่าน้อยที่สุดสำหรับถ้าเป็นไตรมาสเทียบไตรมาสนะคะ
อืมอืม
ครับ
ในรอบ 2 ปีที่ผ่านมาทีเดียวนะคะ
โอ้
อาจจะเป็นด้วยความที่ราคาทองคำเองในช่วงไตรมาส 2 เนี่ยก็ไม่ได้หวือหวามากนักนะคะ
ครับครับ
เลยทำให้ปริมาณ การซื้อเนี่ยลดลงแล้วก็อาจจะเป็นด้วยว่าเศรษฐกิจในช่วงของที่เศรษฐกิจของทางอินเดียเองซบเซาค่าเงินรูปีเองอ่อนค่าขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะ
อืม
ครับ
เลยทำให้ความสามารถในการซื้อก็จะ
อ่า
ค่อนข้างต่ำค่ะ
กลับกลายเป็นว่าการบริโภคที่แท้จริงนะฮะลดลงแต่ว่ากองทุนต่างๆที่เก็งกำไรบ้าง
น้อยลงใช่ค่ะ
<laughs> ต้องการถือเพื่อลงทุนบ้างก็ซื้อเพิ่มขึ้นกันนะฮะ แบบนี้เนี่ยให้กลยุทธ์การลงทุนไว้อย่างไรดีครับ
ตอนนี้เองยังแนะนำนะคะว่าให้ลงทุนเป็นกรอบระยะสั้นมากกว่านะคะ
อืม
ครับ
โดยที่ยังเน้นแนะนำให้ซื้อขายตามกรอบยังกรอบในสัปดาห์นี้จะอยู่ระหว่างประมาณ 1,580 จนถึง 1,640 เหรียญละกันค่ะก็คือ
ครับ
ครับผม
ถ้าขึ้นไปใกล้ๆ 1,640 เหรียญให้แนะนำขายทำกำไรแต่ถ้าทองคำเองสามารถยืนเหนือทะลุระดับ
อืม
1,640 เหรียญได้นะคะ
อืม
ก็แนะนำอาจจะค่อยซื้อเพิ่มแล้วก็เป็นถือยาวเพราะถ้าสามารถผ่านระดับ 1,640 ได้ระดับต่อไปอยู่ที่ 1,700 เหรียญค่ะ
ครับผมเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณมนต์ครับ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม นั่นก็คือคุณฐิภานววัฒนทรัพย์
ทิพานะครับนวัด ครับ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท YLG Bullion and Future นะครับเนี่ยนะฮะก็คือ